อาชญากรบ้าดีเดือดที่ก่อกวนประชาชนมานับครั้งไม่ถ้วน สาวสติเพี้ยนสุดอันตราย มีนามว่าจิงส์เธอถูกเลี้ยงดูมาโดยวายร้ายที่ชิงทุกอย่างมาจากเธอ แม้กระทั่งความรักระหว่างครอบครัวหรือพี่น้อง ซิลโก้เคยบอกว่าพี่สาวของจิงส์ตายไปนานแล้ว แต่จิงส์ยังคงเห็นภาพหลอนของพี่สาว ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอทำอะไรก็เกิดหายนะกับคนรอบข้างตลอด เธอพยายามทำให้ซิลโก้เห็นว่าเธอมีดีกว่าเซวิก้า และอยากให้เขายอมรับในตัวเธอ ถึงแม้เธอเองก็รู้ดี ว่าจะต้องฆ่าคนไปมากมายเพื่อแลกกับสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น
พี่สาวเธอตายไปแล้ว เธอก็รู้ดีเหมือนกับฉัน
ฉันรู้ ฉันรู้ พี่น้องใช่ไหม อยู่ด้วยไม่ไหว อยากพวกเขากลับรูเดิมก็ไม่ได้
ไม่ต้องหรอกพี่สาวแก เธอกลับมาตามหาแก
วายกับผู้คุมกฎมาเพื่อทวงคริสตัล ไม่ใช่เธอลืมไปแล้วหรือว่าวายทิ้งเธอยังไง ใครเจอเธอ ใครดูแลเธอ ให้เธอมีบ้าน ฉันเป็นครอบครัวของเธอ คนอื่นทรยศเรากันหมดแล้ว
ไม่ว่าเธอจะอยู่ไหน จุดมันขึ้น ฉันจะตามหาเธอ พาวเดอร์
วาย เซวิก้าไม่ได้โกหกนี่เธออยู่กับผู้คุมกฎนี่มันเล่ห์กลเธอปั่นหัวฉัน ฉันไม่มีอารมณ์เล่น
เห็นหรือยังล่ะ ปิดฉากได้เลย
ให้ตายสิพาวเดอร์ตื่นได้แล้ว ไปฉันรู้ว่าเธอจำได้ เรดเดอร์ไมโล เรดเดอร์ หยุดนะเรดเดอร์
ไม่ต้องไปฟังเธอ
ฉันนึกว่า เธอจะรักฉันได้เหมือนที่เธอเคยรัก ถึงแม้ฉันจะ ต่างไปจากเดิมแด่พวกเราคนใหม่
ฉันไม่มีทางแลกตัวเธอกับพวกเขา ไม่ว่ากับอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรอ เธอไร้ที่
เลิกเรียกฉันแบบนั้น ฉันชื่อว่าจิงส์พาวเดอร์ตายไปนานแล้ว